เห็น
นี่ นี่พี่น้อง มาแล้ว ไปเสมอกัน
มันเป็น ไอ้ห้อยอิหยังก็ ห้อยมือไมโคร
โอ้นี่ ตามแม่อยู่ครับ ตามแม่ตึกๆอยู่
ตำเอาครับ เอามาลุ้นครับว่าจะเป็นปลายังครับ
นี่ครับเห็นยัง
เออ
อันนี้
อันนี้
ขึ้นมาหอดเผาครับ
เดี๋ยวไผ่
ขึ้นมาหอดจอมเดีย
แห้งกันเนาะ เออ
ขึ้นมาหอดจอมครับ เดี๋ยวเอาไว้กัน ไว้ตึงแหละ
บ้าไปปะเนี่ย
ใส่งามอยู่ครับ ค่อยๆห่าวครับ มันเป็น ดินมันเป็นคลื่น มันบ่เรียบ ค่อยๆโยกซ้ายโยกขวาเอา ว่าแม่นติดด่างนั่นมานำกับบ่จัก วานโค้มกันบ่
มันความกันนะ
อ่ะลองเบิ่งครับ ไหนเนี่ยมีโตขึ้นมานำบ่ นี่คือหนักๆมันติดด่างนั้นมานำบ่อันนี้ดิว่าแล้ว นี่ครับนั่น
โอ้ใส่กำลังงามครับผม
ดิ นี่ครับ
ไก่ ครับปลานิล มันเป็นหมอข้างดำเด้อครับเดี๋ยวด้านนินเด้อครับเด้อ
ดอกนี้ได้3แต้มครับพี่น้อง
เซียนอาจเก็บแต้มไปแล้วครับ3น้ำไปแล้ว
ชัดปะ